สวัสดีค่ะมาพบกับนิวชีวิตในสโลวาเกียค่ะ วันนี้นะคะนิวก็จะมาแชร์วิธีการช้อปปิ้งตามสไตล์ของนิวในสโลวาเกียนะคะ คือจริงๆแล้วว่าทั่วยุโรปเลยค่ะ เขาจะมีช่วง Winter Sale กับ Summer Sale นะคะนิวคิดว่าก็คงเหมือนเมืองไทย คือสำหรับนิวเนี่ยเวลานิวจะซื้ออะไรอ่ะนิวก็จะรอซื้อแค่ปีละ 2 ครั้งคือ Winter Sale กับ Summer Sale แล้วว่านิวมี list ตั้งแต่ปีที่แล้ว คือจะเล่าให้ฟังก่อนว่าปีที่แล้วอ่ะนิวอยากได้เสื้อขน fur จริงๆนิวมีสองสี สีดำแต่เป็นแบบสั้นกับสีแบบเหมือนลายเสือค่ะทุกคนแต่เป็นแบบยาวนะคะ ทีนี้นิวก็อยากจะได้เสื้อสีดำแบบยาวด้วยเพราะว่าใส่แล้วมันอุ่นดี กับสีครีมแบบยาว มี list ไว้แล้วตั้งแต่ปีที่แล้ว ปี 2023 ประมาณเดือนธันวาปี 2023 นิวก็จะเริ่มไปดูแล้วว่าปีนี้มีไหมมีอะไรอ่ะมีแต่ราคาเต็มนิวก็ยังไม่ซื้อ เพราะนิวคิดว่าเดี๋ยวหลังปีใหม่อ่ะมันจะลดราคาเยอะ ทุกคนก็บอกเอ้าก็ซื้อไปสิเดี๋ยวไม่มี ใช่ค่ะทุกคน แต่นิวแค่คิดว่าถ้ามันจะเป็นของเรา มันก็จะเป็นของเรา นิวรอได้ไม่เป็นไร เพราะว่านิวมีเสื้อหนาวหลายตัวใช่ไหมคะ สรุปแล้วปี 2024 ตอนเดือนมกราเนี่ย มันไม่มีจริงๆ ทุกคนไม่มีไซส์นิวเลยนะคะ นิวเข้าไปดูในอินเทอร์เน็ตอ่ะก็ไม่มีดูที่ช็อปก็ไม่มี โอเค ไม่เป็นไรงั้นรอได้ไม่รีบ พอมาปีนี้เมื่อเดือนธันวาคมปี 2024 เนาะนิวก็ไปดูอ่ะมีคือจริงๆแล้วอ่ะคอลเลกชันมันจะบอกว่ามันจะมีทั้งเสื้อขน fur ทั้งเสื้อหนังทั้งเสื้อขนผ้านวม มันก็จะมีอยู่ทุกปีอยู่แล้ว นิวก็เลยไม่ได้รีบก็รอค่ะทุกคน ตอนแรกอ่ะนิวดูในอินเทอร์เน็ตแล้ว คือเหมือนเดิมมันก็ไม่มีไซส์นิว สาเหตุที่นิวไม่ไปที่ร้านเนี่ยนิวกลัวว่าไปที่ร้านแล้วแบบมันจะวู่วามทุกคน มันจะแบบว่าเอาตัวนี้ก็เอาตัวนี้ก็ลดตัวนี้ก็เราไม่ได้คำนวณไงพอจ่ายตังค์ปุ๊บโอ้ราคาเท่านี้เลยอะไรเงี้ยเพราะว่าทุกอย่างมันลดหมดเลย ทีนี้นิวก็จะเป็นคนที่ซื้อจากในเน็ตซื้อจากในแอปพลิเคชันของร้านนั้นๆ เพราะว่าเวลามัน summary ราคามาเนี่ยเราจะเห็นแล้วเราก็เลยจะเลื่อนไปดูว่าตัวนี้เราอยากได้จริงไหมอะถ้าไม่จริงเราจะลบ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 เหลือราคาที่แบบอ่ะโอเค ราคานี้ถ้าส่งฟรีซื้อได้แล้วอย่างเงี้ยค่ะทุกคน ฉะนั้นนิวก็จะพยายามไม่ไปที่ช็อปแต่ทีเนี้ยก็ขน fur อีกนั่นแหละที่นิวรอคอยนะคะ จริงๆในอินเทอร์เน็ตอะถ้าไม่มีอะเราสามารถคลิกว่าถ้ามีไซส์นี้ก็ให้เตือนฉันไปดูที่ช็อปดีกว่าหาเรื่อง <laughs> จริงๆค่ะเรียกว่าหาเรื่องนะคะทุกคนแน่นอนถ้าไปดูที่ช็อปเนี่ยโอ้โหไอ้นู่นก็ลดไอ้นี่ก็ลด แล้วยังไงรู้ไหม คือนิวอะบอกกับเพื่อนทุกคนแล้วว่าปีนี้นิวจะไม่ซื้ออะไรแต่ว่านอกจากซื้อที่นิว list ไว้แล้วตั้งแต่ปีที่แล้วก็คือเสื้อขน fur นะแล้วก็น้ำหอมซื้อทุกปีเดี๋ยวจะมาเล่าเรื่องน้ำหอมให้ฟังอีกอันนี้ก็โอ๊ยใครจะด่าว่าโง่ก็ได้เดี๋ยวเล่าให้ฟังเรื่องน้ำหอมไปที่ช็อปพอไปที่ช็อปปุ๊บ ก็เข้าล็อกไอ้นู่นก็ลดไอ้นี่ก็ลด เราไปกับเอ็มมาอุ้ยตรงนี้ต้องโดนแม่ คือคำว่าไม่ช็อปไม่มีอยู่จริงแต่นิวจะไม่ซื้อแล้วต่อจากนี้ อันนี้นิวซักเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ใส่ไปแล้วด้วยนะมันก็น่ารักดีใส่เป็นตัวใหญ่ๆสบายๆนะคะอันตัวนี้ก็ด้วยเหมือนกันตัวนี้ก็ได้มานะตัวที่2แล้วนะนี้ตัวที่3เหมือนกันแต่คนละสีค่ะแล้วก็มีอย่างนี้ค่ะทุกคนที่เป็นแขนกุดที่ยุโรปอ่ะมันจะมีแบบ1วันพันอากาศอย่างเงี้ยค่ะทุกคนบางทีฝนบางทีร้อนบางทีลมบางทีหนาวบางที อะไรก็ไม่รู้ <laughs> คือมันมีวันอย่างนั้นจริงๆค่ะทีเนี้ยบ้านนิวทุกคนเลยทั้งสามีทั้งเอมม่าแล้วก็นิวเนี่ยเป็นคนที่ลมเข้าคมลมเข้าหน้าอกเข้าคอไม่ได้นะคะทีเนี้ยมันก็เลยจะมีเสื้ออย่างเงี้ยไว้ใส่ตอนที่แบบบางทีก็ร้อนบางทีก็ลมบางทีก็หนาวขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะนะอันเนี้ยก็ใส่ตอนวันอย่างนั้นนะมันจะมีเป็นช่วงเมษาพฤษภามิถุนาเนี่ยมันจะมีช่วงอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็เราก็จะใส่อย่างนี้แล้วก็ใส่เสื้อคลุมเอานะคะก็ซื้อมา2ตัวอีกเป็นคนชอบอะไรที่แบบว่า glitter glitter นะคะ metallic วิบวับวิบวับมีเสื้อเชิ้ตอย่างนี้ที่ไม่ได้คิดจะซื้อแต่ไปกับเอมม่าแล้วเอมม่าเขาจะชอบใส่สไตล์นี้คือจริงๆเป็นคนสอนให้เขาใส่ก็คือ เวลาหน้าร้อนนะคะทุกคนที่เมืองไทยด้วยนะคะที่สโลวาเกียด้วยนะหน้าร้อนก็ร้อนมากแดดแบบว่าแรงมากนิวก็จะให้เขาว่าใส่เสื้อกล้ามไว้ข้างในนะคะแล้วก็ใส่เสื้อบางๆอย่างเงี้ยไว้ข้างนอกเพราะว่ามันบังแดดได้บังลมได้นะคะบังกันหนาวได้ด้วยเวลาอยู่เมืองไทยเข้าแอร์เงี้ยบางทีเราไปวัดเนาะเราก็ต้องใส่แบบนี้นะคะใส่เสื้อกล้ามไว้ข้างในเวลาไปเดินตลาดน้ำตามวัดต่างๆเงี้ยค่ะเราก็ถอดใส่เสื้อกล้ามได้เพราะมันร้อนแต่ถ้าเข้าวัดเข้าวาอย่างเงี้ยเราก็ใส่อันนี้คลุมเข้าไปซึ่งนิวจะมีเสื้อแบบอย่างเงี้ยเยอะมากแต่รอบเนี้ยไม่ได้คิดจะซื้อไงแล้วเนี่ยดูสิซื้อมาสีขาวก็มีอยู่แล้วนะหลายตัวก็ยังซื้อนะคะอันนี้แนะนำนะเพราะว่าอยู่เมืองไทยกันแดดได้กันหนาวได้นะคะแล้วก็สุภาพด้วยเวลาจะไปวัดไปวาอย่างนี้นะคะแล้วก็มีแจ็คเก็ตอีกแจ็คเก็ตหน้าหนาวซื้อมาทำไมอันนี้ไม่ได้อยู่ใน list ไม่เคยอยู่ใน list ด้วย แต่ไปแล้วก็เอ้ยน่ารักดีอะแต่ซื้อมาทำไมว่าไปช็อปไงพอไปช็อปอย่างที่บอกวู่วามแล้วก็ไม่ได้คำนวณเงินนะคะทางที่ดีซื้อในแอปพลิเคชันเพราะเราจะเห็นเงิน summary แล้วว่าเงินโดยรวมว่าเราต้องจ่ายเท่าไหร่แล้วเราก็จะรู้สึก ฉันไม่อยากจ่ายเงินจำนวนนี้ก็จะค่อยๆเอาที่ไม่ได้อยากจะได้จริงๆออก แต่อันเนี้ยไปช็อปแล้วเป็นอย่างเงี้ยทุกคน อันนี้ก็อีกตัวหนึ่งแจ็คเก็ตแบบมี hood ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะใส่ให้ดู สำหรับสิ่งที่อยากได้จริงๆนะคะ ที่บอกว่ารอมาตั้งแต่ปีที่แล้ว แต่รอได้ปีนี้ก็ยังรอได้นะคะ ไม่รีบไม่ซื้อราคาเต็ม ในช็อปเนี่ยค่ะยังไงก็ไม่มีพอกลับมาบ้านก็เลยเข้าไปกดว่าถ้ามีไซส์เนี่ยให้แจ้งเตือนอันนี้ก็เลยคิดว่าใส่ไซส์ M ดีกว่า เพราะว่าถ้าเป็นไซส์ S เนี่ยบางทีถ้ามันหนาวมากๆอ่ะนิวจะมีเสื้อยืด แล้วก็เสื้อแบบนี้ แล้วถ้ามันหนาวมากๆอ่ะนิวอาจจะมีเสื้อที่มันเป็นสเวตเตอร์อีก แล้วก็เสื้อตัวนี้ค่ะ ซึ่งมันอุ่นจริงๆ ทุกคนดู สวยละมุนเป็นสีครีมดูแล้วดูเหมือนไฮโซเนาะ นะตัวนี้ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 40 ยูโรมีสีดำ นี่ไซส์ M สีดำซึ่งก็ตัวใหญ่เนาะ คือนิวจะบอกว่าที่ร้านอ่ะมันมีไซส์ XL สีนี้ และนิวไปจับแล้วนิวลองแล้วคนที่ผ่านมาเดินมาเห็น คือลองแล้วมันสวยมากจริงๆ ทุกคนมันสีมันอะไรมันดูแบบดูผู้ดีอ่ะแล้วคนเดินมาเห็นคนนั้นหยิบไปเลย เขาก็มาบอกนิวว่าเนี่ยเธอลองไปถามพนักงานสิเผื่อเขามีอยู่ในสต็อก แต่จริงๆนิวรู้ว่าเขาไม่มีหรอกเพราะว่าถ้าเป็นของเซลล์อ่ะ มีเท่าไหร่ก็เท่านั้นอยู่ตรงนั้น จริงๆอ่ะนิวจะทำคลิปแบบว่าไหนว่าจะไม่ช้อปปิ้งนะคะ ก็ผู้หญิงเนาะแพ้ป้ายแดงจริงๆทุกคนก็แต่ว่าจริงๆอ่ะมันก็เป็น trick สำหรับคนที่มายุโรปนะทุกคนถ้ามาช่วงเนี้ยจริงๆแล้วว่านิวเป็นคนที่ไม่ซื้อราคาเต็มเลย <laughs> ก็จะซื้อเป็น Winter Sale กับ Summer Sale เท่านั้นแต่จริงๆแล้ว Summer Sale ปีนี้นิวก็ตั้งใจแล้วว่าจะไม่ซื้อแต่สิ่งที่ต้องซื้อเนี่ยก็คือหมวกแก๊ปเพราะว่าไปญี่ปุ่นมาเมื่อปีใหม่ที่ผ่านมาทำหมวกหายค่ะทุกคนแล้วนิวเป็นคนแบบใส่หมวกไงเพราะช่วงหน้าร้อนเนอะช่วงที่มีแดดอ่ะนิวก็ใส่หมวกใส่แว่นแล้วต้องปกป้องหน้าเราเนอะปีนี้ก็คือต้องซื้อหมวกแล้วก็เสื้อผ้า ไม่ซื้อแล้วจะพยายามแต่ถ้าจะซื้อเนี่ยเดี๋ยวจะมาบอกให้ทุกคนนิวไหนบอกจะไม่ซื้อ <laughs> สิ่งต่อไปว่าได้แต่อย่าแรงนะคะ <laughs> ก็คือน้ำหอมค่ะทุกคนที่เมืองไทยก็มีแต่มีไม่ทุกช็อปนะเพราะว่านิวเคยเจอแล้วก็บางช็อปก็ไม่เจอนะคะแล้วเวลานิวซื้อเนี่ยอย่างที่บอกว่านิวจะไม่วู่วามซื้อคืออยากได้อะไรไม่ต้องได้ตอนนั้นน่ะนิวเป็นคนแบบนั้นแต่บางคนก็อยากได้ก็ซื้อสิแต่นิวเป็นคนแบบรอได้ไม่เป็นไรยังมีอยู่เพราะว่านิวจะสต็อกของไว้ตลอดเวลาคือ น้ำหอมค่ะทุกคนนิวจะซื้อทุกปีเพราะว่าช่วงปีใหม่เนี่ยเขาจะมีช่วงที่ให้ของขวัญกันคือฝรั่งเขาคริสต์มาสเนี่ยเขาก็จะให้ของขวัญฉะนั้นที่เนี่ยก็จะทำเป็นแพ็กเกจแบบเป็น gift set อย่างเงี้ยค่ะทุกคนแล้วนิวไปดูราคามาแล้วนิวก็คิดว่า ยังไม่ซื้อเดี๋ยวซื้อหลังปีใหม่มันจะลดราคาซึ่งมาลดจริงๆ 30% แต่ของที่นิวอยากได้เนี่ยไม่มีที่ช็อปเลยเอาอีกแล้วนิวก็เข้าไปดูในอินเทอร์เน็ตที่สโลวาเกียเนี่ยจะมีช็อป ที่ชื่อว่า Fann FANN นะคะนิวก็จะซื้อในแอปพลิเคชันของเขาอันเนี้ย มี แล้วไม่สามารถซื้อในเน็ตได้ณตอนนั้นที่นิวเข้าไปนะ only in the store คือต้องไปซื้อใน store เท่านั้นแล้วเขาก็จะให้หาด้วยว่า store ที่ไหนมีก็มีแต่ที่บราติสลาวาแต่ไม่มีที่เทรนชินก็ใกล้ๆเมืองเทรนชินก็ไม่มีเลยเอาไงดีอยากได้มากอย่างที่บอกว่านิวจะซื้อทุกปีถ้าของเก่าใกล้จะหมดก็จะได้มีของใหม่เลยไม่ต้องไปซื้อราคาเต็มอย่างเงี้ยทุกคนเสร็จแล้วนิวก็เลยไปที่ช็อปอีกไปบอกที่ช็อปว่าฉันจะเอาอันนี้เขาก็บอกว่าไม่มีนิวบอกรู้แต่ว่าจองไว้ได้ไหมแล้วก็จ่ายเงินเลยอย่างเงี้ยเขาบอกว่าไม่ต้องจ่ายเงินเดี๋ยวอีกประมาณ 2-3 อาทิตย์อ่ะ ค่อยมานะขอเบอร์โทรไว้นิวก็แบบเอ๊ะ จริงหรือเปล่าคือเบอร์โทรเนี่ยเขาจดใส่ในกระดาษปกติเลยแล้วเขาก็ ไม่ได้ถามชื่อด้วยไม่ได้ถาม member ด้วย นิวก็เลยคิดว่าสงสัยเขาคงแบบทำตามมารยาทอ่ะคืออันนิวคิดอย่างนั้นจริงๆเพราะนิวไม่รู้ว่าเขาอ่ะจะ follow up ที่นิวอยากจะได้หรือเปล่าไงนิวก็เลยแบบระหว่างนี้นิวก็เข้าไปดูในเน็ตเรื่อยๆเรื่อยๆจนแบบ ก็ในแอปพลิเคชันของเขาแหละสามารถซื้อได้ นิวก็เฮ้ยซื้อได้แล้วกดซื้อเลยทุกคนพอกดซื้อเลยนะ จ่ายตังค์แล้วเรียบร้อยรอของมาแล้ว เชื่อไหมว่าของมาวันนั้นอีกวันหนึ่งพนักงานที่ร้านโทรมาเลย ว่าของมาแล้ว นิวแบบ ฮะ <laughs> สรุปเธอสั่งให้ฉันเหรอเพราะว่าเขาไม่ได้มีอะไรที่มันการันตีได้ว่าเราจะได้ของเลยอะทุกคนนึกออกไหมเขาไม่ได้ขอชื่อเราเขาขอแต่เบอร์โทรด้วยนะคือปกติอะเราต้องแบบให้เบอร์โทรขอชื่อเนอะหรืออาจจะแบบจดเลขที่ member แต่ก็ไม่เป็นไรแต่คือเขาไม่ได้จดแม้กระทั่งว่านิวอยากจะได้ของสิ่งไหนเขาจดแค่เบอร์โทรจริงๆ ทุกคนจะให้นิวเข้าใจว่าไงนิวก็เลยไปดูเรื่อยๆดูเรื่อยๆจนนิวได้ของมานะคะได้ของมาเสร็จเขาก็โทรมา นิวก็เลยสงสารเขาเนอะเขาอุตส่าห์ follow ให้นิวแล้วอะคือจริงๆนิวจะบอกก็ได้ว่านิวไม่เอาแต่ว่าของมาแล้วนิวก็เลยต้องไปเอาทุกคน <laughs> นิวแบบ เฮ้ยเสียตังค์อีกแล้วไหนบอกจะไม่ช้อปปิ้งก็สรุปได้มา2กล่องนะคะ นี่มันก็จะเป็น gift set อย่างนี้ซึ่งคุ้มเพราะว่านิวอ่ะคือนิวอ่ะมาดูราคาที่นี่แล้วก่อนคริสต์มาสเนาะแล้วนิวก็กลับไปเมืองไทยนิวอ่ะเคยทำคลิปว่าซื้อของฝากที่ไหนซึ่งนิวจะไม่แนะนำให้ซื้อของฝากที่สนามบินเวียนนาเด็ดขาดเพราะราคามันแพงมากทุกคนแล้วอันเนี้ยราคาที่เวียนนาก็แพงจริงๆนะคะนิวก็ยังคิดเลยว่าอุ้ยเดี๋ยวกลับมาซื้อที่นี่แต่ระหว่างนั้นเหมือนกันที่เมืองไทยนิวก็พยายามไปดูราคานะเพราะว่านิวจะเป็นคนแบบเช็คราคาแล้วนิวออกไปญี่ปุ่นด้วย <laughs> นิวก็ไปเช็คราคานิวก็มองว่าถ้านิวซื้อที่เนี่ยถูกกว่านะคะที่ร้านนะแล้วนิวมีการ์ดของเขาไงมีลดราคามีอะไรอย่างเงี้ยนิวก็มองว่าถ้านิวกลับมาซื้อที่เนี่ยมันถูกกว่าสรุปได้สองกล่องเลยจ้า เนี่ยแหละค่ะก็เป็นวิธีการช๊อปปิ้งของนิวนะคะ ซึ่งไม่ว่าจะไปที่ไหนนิวก็จะมีวิธีการแบบยังไม่ซื้อทันทีเดินสังเกตก่อนนะคะ ว่าร้านไหนถูกที่สุด แล้วก็บางทีเราก็ไม่ได้ของที่ถูกที่สุดหรอกแต่ว่าได้ราคาที่เราพอใจแล้วอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนคลิปนี้ก็ติชมได้นะคะ แต่อย่าแรงนะคะ ทุกคนเพราะว่าเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ผู้หญิงแพ้ป้ายแดงจริงๆ ทุกคนนะคะ แล้วก็ฝากชีวิตในสโลวาเกียด้วยนะคะ trick เล็กๆ น้อยๆในการช้อปปิ้งในยุโรปนะคะ ซึ่งเป็นช่วง Winter Sale เนี่ยก็จะลดเยอะหน่อยก็อย่าเพิ่งรีบไปซื้อราคาเต็มกันนะคะ อยากได้ของดี แต่ถ้าอดใจไม่ไหวก็ซื้อเลยค่ะนะคะ เพราะว่าผู้หญิงอย่าหยุดสวยนะคะทุกคน วันนี้ไปแล้วค่ะ ฝากชีวิตในสโลวาเกียไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ เศร้าเรื่องมันเศร้านะ อันนี้คือไปที่ช็อป แล้วก็จริงๆแบบโหอยากได้เยอะไปที่ช็อปนี่ อะไรก็สวยไปหมด